สบายดียามเช้าพี่น้องโหน ป้าลมหนาวเลยพี่น้องเอ้ย หนาวแห้งเลยหรอเนี่ย
ป้าอีแม่ใส่ทงติดสองอันเลย
ตัวใส่สองอันแล้วมันเย็น
แม่ให้หนูกลัวสีฟ้าได้เนี่ยเป็นสีขาวกันเอ้ยบ่แม่เป็นสีม่วง
สบายดีป่ะลุงก่อน
สวัสดีจ้าป้าลุง
อันนี้ก็จะมันยังอีกอีกอยู่ข้างหลังเนี่ย อีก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 อยู่ทางหลังเนี่ย โอ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้วเนี่ย หน้าก็กลับมาบ้านคือเก่าแล้วล่ะพี่น้อง <laughs> มนคือเก่าแล้วเพราะว่ากินหลายเนาะพี่น้องเนาะ กินหลายกินหลาย
เมื่อวานหนูกินหมูกระทะเลย
เริ่มกินหมูแล้วก็อ้วนแล้วบัดนี้ เบิ่งหน้าลูกข่อย แย่งคิงนะบิดคิง ใส่ทงตีนทงอันนั้นเกิดคักแน่ หนาวแห้ง หมุน เสือก็เสือแขนยาวสองสั้น คนละสองสั้น
เดี๋ยวจะกินคนเดียว
เฮ้ยทางนั้นมันลมพัดไปเจ้าก็ไปเอาควันมานั่งทางพี่
น่ะไปนั่งลง
เอาคือใส่ขาสั่นแถวบัดนี้ ปกติคือบ่ขาดนะขายาว อ้าวเห็นบ่เนี่ยบ่เสือข่อยลมพัดไปหัน แม่เอ้ยแม่เอ้ย แม่เอ้ยลุกมาพิงไฟเด้อ ทำมอนเอ้ยลุกมาพิงไฟเด้อ ส่วนนางน้อยหันลักหนี้แต่เมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ย
อืม ตัดต่อ
อืม นั่งเด้อ กินแล้วก็ลักหนี้กินแล้วก็ลักหนี้เดี๋ยวนี้เริ่มนิสัยบ่ดีแล้ว ยามหิวแล้วก็โผล่มานำอีแม่ กินอิ่มท้องแล้วก็ ลักหนี้บ่ได้บอกหยังจะคำ ยามได้บัตรเพิ่นสิออกแล้วอยากให้มันหนีแต่นี่ไวๆ สิบอกอีแม่แล้วบ่ต้องเอามาเฮือนข่อยแล้วก็สิว่าจังซี่ บ่ต้องเอามาใกล้เฮือนข่อยแล้ว เริ่มบ่ฮู้จักเวียกจักงานบ่ฮู้จักความบ่ฮู้จักว่ามาอยู่เฮือนเพิ่นเพิ่นต้องเกรงมกเกรงใจ ต้องเฮ็ดหันเฮ็ดนี่ท่าแต่บอกพี่น้องเอ้ยใหญ่ใหญ่เลย เด็กน้อยก็ว่าเด็กน้อย ผัวก็เคยได้มาแล้วยังบ่ฮู้ความอยู่ ไปแต่กลางคืนลักหนีเด้อพี่น้องเด้อนางน้อย ถ้าเบิ่งจนก็โผล่มาในเฮือนอีแม่อีกถ้าเบิ่งรถ อืมมีผู้ชายมารับเอาหนีแล้วไปแล้ว แต่บ่เป็นตาสะแตกแห้งอะไรยังวะ อยู่นำก็พอได้บ่เบ้าได้บ่าคนที่สั่งเป็นแนวนี้ สุดแต่บอกสุดแต่สั่งแต่สอน ทุกคนก็มีสัวมีสัวบอก เปลี่ยนแน่มาอยู่นะหมู่เปลี่ยนเลยพี่น้องเอ้ย นางน้อยกับผู้หนึ่งปากเปียกนำอีกแล้ว จมจมกับแม่หมอนหมู่เว้นนี้ เออนั่นนั่นนั่นนี่ พอมีผู้ผู้ผู้ชายมาหับเอาไปเลยได้ จะแม่นว่าเพิ่นพี่จังว่าเป็นแนวนี้
บายบายล่างดูถ้วยเพียนะ หนาว
อยู่มือนั่นก็อยู่กินนั่นกินนี่กองไว้กองไว้นางก็ไปล่างอีก มาก็คอยนี่ได้ล่างของนางกิน อืมบัดนี้ก็โผล่มาอีกนี่พากินหมูกระทะนี่ กินหมูกระทะแล้วก็กองไว้เออเฮาสิล่างดอกมันว่า แล้วมันก็เข้าไปตุ้มผ้าห่มมื้ออื่นเช้าก็สิล่างกันนะ มันหลักนี้แต่กลางคืนเลยพี่น้องเมื่อคืนนี่ อืม เสื้อผ้าหน้าแพร่หนาวก็หาให้เก็บให้ หมวกนี่นะนี่อีแม่ซื้อให้นี่ หมวกกันหนาวนี่ เลี้ยงเสียเขาซุปอลีหรอเสียความรู้สึกอลี อีแม่ก็ให้อยู่ให้อยู่ได้ในเฮือนนะก็ได้ อืม ไม่ยิ่งที่ว่าบ่ไปตาสแตกแห้งอลีหรอ ผู้เขาสัวยังว่าสัวหาเงินหาคำเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเลี้ยงครอบเลี้ยงครัวก็สถานหนึ่ง นี่เลาะเฮินเดินอากาศเลยคนคนนี้บ่มีจุดหมายปลายทางกินอิ่มแล้วอยู่ ได้กินแล้วอยู่พี่น้องเอ้ย ว่าเราคนนี้จมเราคอยซูนตั้งแต่เมื่อคืน เบิ่งทานนะเบิ่งหน้ามันเพราะว่ามันสิเฮ็ดแนวใดนี่ สิจมมันให้ เอฟ ซี พังอีกเบิ่ง โพดแหละเสื้อผ้าหน้าแพรเฮาเก็บให้ยันเพิ่นหนาว ผู้เอื้อยเฮาแท้ๆอยู่พุ่นมัน ถ้าเอื้อยมาอยู่นำแนวนี้จ้าสิดีพี่น้องเอ้ย หากเพิ่นบ่มาเฮ็ดได้ได้ซะ อยากหยังก็ได้กินนำกันนี่ให้เอื้อยตัวเองกินยังสิดีลื่น เพิ่นหักบ่มาเพิ่นไปอยู่กับผัวเพิ่นพูน
กัดเลย
อืมเอาเอื้อยตัวเองอยู่นี่สิดีลื่น
กัดเลยได้บุพาง กัดคอเหรอ
อันนี้มากินอิ่มแหละหนี แล้วมันเอาเบื่อนางหนาแห้งเลย ไอ้อีหมออัน อีแม่มอนเนี่ยกับผู้หนึ่งได้พี่น้องเอ้ย มักแท้ๆอันหันใจอ่อนหับเอาคนอยู่นำนะก็เป็นน้ำอีแม่อะไรให้อยู่นำนี่ก็ได้ มาอยู่เฮือนข่อยบ่ได้แล้วตื่นเด็กลุกเช้าถ้าข่อยพอลุกตื่นแต่ไกลตื่นแต่เช้าพี่น้อง
อืมได้
ตัวเอง ตัวเองสินอนอยู่บ่ได้บัดนี้อืมก็บ่อยากอยู่เฮือนข่อยอันใดพี่น้องเอ้ย เฮือนอีแม่ยังว่านอนตื่นสวยบ่มีเด็กน้อยเนาะ อืมก็เพิ่นว่าอยากอยู่เฮือนข่อยนะ เฮือนข่อยพอได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เวียกหลายกว่าอยู่เฮือนอีแม่ เพิ่นว่าหันได้ มันสิอยู่เฮือนอีแม่อยู่นี่คือเบียกหลายเพิ่นว่าได้อืม นางน้อยพี่น้องเอ้ยเว้าไปตามโมโหคือหยัง เฮ็ดเวียกหลายจังบ่ได้สมกับกะอันเพิ่นกินหั่นเลยตื่นมาก่อนหมู่ตื่นสีขี้หูขี้ตามาแขวพันพัด หาข้าวกินก่อนล่ะ ก่อนสิมาถ่ายคลิปหั่นได้ ก่อนสิมาถ่ายคลิปอันน้ำอ้นหรือน้ำน้ำแม่มอนอีก กิน พร้อมเขาน้องลุงน้องเมฆแล้วเขาอยู่นำค่ะสุดก่อนกะ กินอิ่มแล้วค่ะจังอัน บัดนี้ เวียกก็สิมีจังพี่น้อง ล้างถ้วยปัดเฮือนก็ยังถ่ายบอกอีบางเฮือนข่อยล้างน้อยๆหนึ่งโตมาอยู่น้ำหมู่ ยังถ่ายบอกไงพอสิตายเลย มันขอขึ้นครัวให้เสร็จให้ทูนะก็ยังถ่าให้เบ้าให้จม เริ่มบ่ไหวแล้วบ่ไหวแล้วข่อยเบื่ออะไรคนคนแนวนี้คนบ่ฮู้เวียกนี่ข่อย
เด้อ
ก็บ่เรียกให้มาได้พี่น้องเอ้ยมานำอีแม่ซื่อๆได้นี่ได้
เฮ้ยเฮ้ยเอาของนี่เด้อ
อีแม่เอามา อีแม่พามาแล้วก็ได้มาแล้วก็ได้มาได้กินน้ำเลย อืม ก็เริ่มขี้เดียดหนาแล้ว บ่ฮู้เวียกฮู้งานนี่ เด็กน้อยกับสถานหนึ่งเบ้าจม อันนี้ผู้ใหญ่ผัวก็เคยมีแหละ แล่นขลาดไปจากไปแต่ยามใดเมื่อคืนนี่ ได้ยินเสียงอันผู้ชายอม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 มาเอิ้นเอาในหัวแล้วก็ปีนหัวออกเลย โพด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  โพดไปอีนางน้อยยังวะ มันจมมันอีกแล้วนี่ อีแม่ก็ตายบ่หลาบฮับมันมาอยู่เฮือนอยู่คือเก่า แต่ว่าเบื่อมันเลี้ยงเสียข้าวสุก ข้าวน้ำซ้ำปลาได้กินอิ่มนอนอุ่นอยู่เฮือน อืม เบิ่งญาติพี่น้องตัวเอง เขายังบ่หับเลยเนาะพี่น้องคิดเบิ่งแหละ ความเลวแหลกของมันน่ะ พี่น้องจนบ่หับ แม่ก็จนบ่จนบ่มาเอาแม่นะก็ได้ จนบ่มาหับเอา โทรหาแม่ให้มาหับเอาจนบ่มาหับเอาเลยนะ เขาขี้ข้านเสียค่ารถค่าล่างเขามา เอาหลายเถื่อเลยมันก็เป็นคือเก่า ก็เบื่อมันเลย เจ้าให้อยู่ก็อยู่แล้วแหละ เขาเราว่าง่ายคือพี่สัง
อืม มันก็ไม่
อืม แม่นความเขาได้บาทนี่มาคิดถึงแม่แบบมันเล่าว่าเออ ว่าแม่นั่นนั่นเดี๋ยวนี้ ไปมาเบิ่งการกระทำนะบ่แม่นเลยแม่นความแม่มันเว้าเลยนี่ อืม ตายตายตายแบบนี้ คนพี่สังเป็นแนวนี้พี่น้องเอ้ยอีแม่นะฮะตายแต่คนแนวนี้เขามาเฮือนในซาน คนเป็นตาสแตก
บ่ตื่นเลย
อืม ข้อยบ่อยากให้มาเหยียบเฮือนข่อยพู้นแนวนี้นะ ยามกินแล้วอ้อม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 กินแหละ กินได้เท่าไรก็บ่พอของกินในตู้ของน้องของนุ่งนี่ของเล็กๆเด็กน้อยนี่ มันลอยไปเปิดกินเบิด มาเฮาบ่เห็นแล้วได้ซื้อใหม่แล้วให้ลูก คันมันอยู่เฮือนนะ โอ้แต่บ่เป็นตาได้อีอันนี้เอาบ่เว้าแล้วของคิดว่ามันสิฮู้ความเดียวก็บ่ขี้ถี่ดอกพี่น้องแต่ว่าคนฮู้ของเด็กน้อยของผู้ใหญ่ จงปลาไว้ให้ลูกจงซีนไว้ให้ลูกปิ้งไว้ให้ลูกมาโรงเรียนสิกินมาบ่เห็นแล้วเฮากินแล้วเบิดแล้วเบิ่ง มันสิกินแล้วมันสิปิ้งไว้ให้น้องใหม่มันก็บ่เฮ็ดอีก มันถ่าให้บอก จมในมื้อนี้ศูนย์แต่เช้าเลยบู๊ศูนย์ให้อีนางน้อยนี่ แต่เช้าเลย โพดแหละ เฮ็ดหยังก็ถ่าแต่ให้บอกนี่บ่ได้อยากให้เอาอยู่นำบ่อยากให้กินข้าวนำแท้ๆได้ โตมาอยู่เฮือนหมู่เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าแต่ให้เฮาบอกนางน้อยเอ้ยกวดให้เด้อ เฮือนเสร็จให้เอื้อยเด้อตื่นแต่เช้านะน้องน้อยเอ้ยลุกนะกว่านึ่งข้าวให้เอื้อยแน่ อืมเห็นบ่ข่อยเฮ็ดดังข่อยจังบ่เอิ้นมาใส่นะพี่น้องเอ้ย ข่อยใส่ยาก เฮ็ดหยังข่อยก็เฮ็ดเองข่อยเห็นบ่
เป็ดน้อยเอาไปดูสองตัวเลย
อ่านเป็ดเสียแล้วบ่ฮะ
เดี๋ยวเอาเอามาดิ
เป็ดใหญ่กัดมันแล้วหั่นเอาเข้าคอกคือเก่าไหมเฮ้ย
ได้แล้วฉันจะโซ่จะเป็นนะ
เป็ดสี่โต
เออ
เอาเข้าคอกคือเก่าซะ
จิ๊บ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 
ยามกินละไวนั่งจึกโลด
จะไปแย่งมันยังมันอยู่กับไก่ก็ดีแล้วไปแย่งมันเนี่ย มันย่านเป็นใหญ่อะขนาดสองตัวใหญ่ยังย่านตัวใหญ่
ว่าคันเพิ่นฮู้จักความแบบ ไปก็ใส่ก็สิเอาไปนำได้กินเอียงดีๆก็สิเอาเพิ่นไปนำผู้เพิ่นกินหลายหั้นนะพี่น้อง เฮาผัด เมื่อคืนนี่ก็เว้าให้ฟังอยู่ สิพาไปอันนี้เด้ออันนี้เด้อ มาก็เอาอีกแล้ว ว่าสิบ่จมหลายๆเถื่อแล้วเฮ็ดแบบนี้ มาจมซะมื้อนี้ฮะเกินว่า สิบอกอีแม่ดิอีแม่ลูกออกมานี่พี่น้องเอ้ย ตาออนมาเฮือนข่อยแล้วโอ้ยอยากให้แล้วก็ขี้เดียดนางหน้ามันแล้ว เอาพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ซูนแต่เช้าเนาะพี่น้องเนาะอุ้ย แนวจมแนวว่าเบื่อมันแห้ง เอาไปก่อนจ้า